คุณฮายอาภาพรนะครับคุณผู้ชมครับมีการพูดถึงไรอัลไมค์หมดหนี้กลางรายการนะครับเรียกได้ว่าน้ำตาคลอเลยทีเดียว ระบุนะครับว่าไม่อยากจะนึกถึงวันที่ไรอัลเนี่ย ไม่อยู่ในรายการไมค์หมดหนี้ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองสมัยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ คุณฮายอาภาพรก็เปิดใจถึงไรอัลนะครับบอกไม่อยากจะไปนึกถึงวันที่ไรอัลเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ในรายการแล้วเลย พร้อมกับระบุนะครับบอกว่าขอให้โชคดีนะลูก เชื่อว่าแฟนรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคหลายคนนะครับคงคุ้นหน้าคุ้นตาดีสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินนะครับเด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี ชาวกรุงเทพมหานครนะครับที่ออกมาร้องเพลงปลดหนี้ให้กับครอบครัวจนสำเร็จ แต่เส้นทางการแข่งขันเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไป ด้วยความสามารถในการขับร้องเพลงนะครับที่ต้องเรียกว่าไม่มีคู่แข่ง สามารถโค่นหนุ่มไรอัลได้เลย ล่าสุดนะผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนไรอัลกาจบัณฑิตเอาชนะผู้ท้าชิงไปได้อีกครั้งนะครับแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยเก้าสิบสองสมัย นะครับจำนวนเงินสะสมเนี่ย หลายล้านนะครับ ห้าสิบสองล้านได้ประมาณ ก็มีการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทเพลง นะครับคำว่าฮักกันมันเฮี้ยทิ่มใส นะครับเพลงนี้ที่หนุ่มไรอัลเนี่ยร้องแม้ว่าจะเป็นเพลงที่ต้องใช้สำเนียงอีสาน แต่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ขณะที่มีกำลังโชว์เสียงร้องบนเวทีนะครับกรรมการก็ตั้งใจฟังกัน รับฟังบทเพลงเพราะๆซึ้งๆนะครับ คุณฮายอาภาพรหนึ่งในกรรมการนะครับได้มีการพูดความรู้สึกหลังจากที่ฟังเพลงนี้จบ ก็ชื่นชมในความสามารถของไรอัลนะครับที่มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆเขาบอกว่าคำว่ามนต์สะกดสะกดได้ทุกอย่างจริงๆอย่างเพลงที่ ไรอัลเนี่ยร้องนะครับมันมีมนต์มากมายฟังแล้วเนี่ยมันก็ส่งความสุขมาถึงเรา น้อยคนนะที่เราฟังแล้วมีความสุข ขอบคุณมากนะ ที่ให้ความรู้สึกที่มีความสุขแบบนี้เนี่ยอยู่กับเราบ่อยๆไม่รู้ว่าวันนั้นถ้าไม่มีไรอัลยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยพูดแล้วก็ไม่อยากนึกถึงวันนั้น ถึงวันนั้นมันมาถึงไรอัลไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เราก็คงมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆแต่เราก็คงจะอดเจอ คิดถึงไรอัลไม่ได้หรอกอดคิดถึงไรอัลไม่ได้โชคดีลูก นี่เป็นคำพูดที่ทางคุณฮายอาภาพรพูดกับไรอัลในรายการ นะครับก็เปิดความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากใจเพราะว่าอยู่ด้วยกันมายาวนานจึงมีความผูกพัน ทำเอาคุณฮายอาภาพรเนี่ยนะครับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยในรายการก็น้ำตาไหลในระหว่างที่มีการระบายความรู้สึกออกมา เจ้าตัวเองก็ยอมรับนะครับว่ามันไหลออกมาเอง ขณะที่หลายคนในสตูดิโอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพลงที่ไรอัลร้องเนี่ยซึ้งกินใจมาก จนเกิดโมเมนต์ดังกล่าวขึ้นมา นี่ นะครับก็เป็นประเด็นนะครับที่ซึ้งๆในรายการนะครับทางไรอัลเนี่ยก็อยู่มาหลายสมัยนะครับคุณฮายอาภาพรก็บอกว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากจะคิดถึงในวันที่ไรอัลเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ในรายการนี้แล้วด้วยนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ